โทรศัพท์กับอาร์ต <laughs> ภาษา ภาษาอาร์ตอยู่ไหน คุยกับอาร์ตดิ อาร์ชี่จ๋า อาร์ชี่อยู่ไหนจ๊ะ มาหาน้องเพชรหน่อย มาหาพี่พลอยหน่อยอาร์ชี่
อาชีหาพอเลย
เออ
ว้าย ไม่
<laughs> ห่วยวะนะ
แดง อะไร
อาชีมาหาพลอย หาพลอยเร็ว อ่ะ <laughs> เอาอีแดงให้อาชีเบิ้ง <laughs> นี่บักโม่ดิพี่น้องผลบักโม่หน่วยหนึ่งละ อย่าเพิ่งไปปิดนะมันยังไม่สุกนะลูกมันยัง เนี่ย
แตงโมแตงโม
ภาษาอีสานวันละคำ
แตงโม แดง
จ้าแตง
แตงโมแตงโม
แตงโมอย่าเพิ่งไปเก็บมันนะให้มันสุกก่อนนะคะ
มันสุกมัน
เอาโทรศัพท์มันเจ้าให้เบิ้งผู้เดียวเนี่ยให้เบิ้งบักแตงโมเดียวเนี่ย
ที่จริง ถูกมัน
สุกมัน
ไม่มี
เขาให้ดูแตงโม โอ้โห
ที่ควายจะ
โอ้ยเหยียบยอดบักแตงโมข่อยเบิดแล้วล่ะ
ใช้เล่น
จ้าจ้า
ไม่มีเลยไม่มีเปล่า
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
อะไรเห็นอะไรอ่ะลูก
เห็นแตงโมแล้ว
เห็นแตงโมแล้ว
แตงโม
แตงโม อ้าวพอแล้วไม่เห็นแล้วไปล้างมือกันไปนู่นนู่นไปล้างมือนู่นเปิดสะ นี่ไงแตงโมอยู่ข้างนอกเนี่ย แตงโมอ่ะไปล้างมือหนู น้องเพชร ไม่เอาเลยน้องเพชรเนี่ย เล่นสกปรก ไปล้างมือเลยนู่น นู่นทางนี้ ทางนี้ ไม่ได้ คุณเพชรมันสิเล่นเป็นพอซ้ายเพิ่นสิบอกคืออันนั้น
แตงโม
ไปเลยนู่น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  มันอยู่ที่ทำไมไม่เก็บไว้ที่เดิม เนี่ย ใครเอามาเนี่ย แล้วทำไมไม่เก็บ เอาไปเก็บเลย
มาเลยค่ะ
เนี่ย <laughs> สาวผู้สาวผู้สาวบ้านใด
บ้านไหนเอาบ้านอะไร เอาบ้านแม่เตย
อย่าไปอย่าไป
อยากไปไหนลูกเดี๋ยวยายพาไปนาแป๊บนึงนะเดี๋ยวยายไปใส่ผ้าก่อนนะ จ้า จ้า เอาตาให้เอาน้ำไปด้วยเหรอ ยายขี่แป๊บนึงเดี๋ยว ค่อยใส่ผ้าก่อนแล้วค่อยออกมา พาขี่นี่แหละ ตาขี่นี่แหละอ๋ออาหารมันแล้วแหละให้กินเลยแดงอ่ะ จ้ะ ค่ะยายนางขี่เหอะขี่กลับไปกลับมาเนี่ยไม่ต้องจอด อ๋อก็ขี่ไปเลย ซื้อ เมียข่อยก็ได้ ยายบีเห็นในนั่นไหม เห็นยาฉีดยุงไหมยาย เห็นยาฉีดยุงไหม โอ้ เอาตอนที่ไม่อยู่นี่ให้ฉีดยุงหน่อย